วันนี้เราอยู่ใน map Dead Rail นะครับทุกคน ซึ่งเป็น map ที่ผมเห็นในช่วงเนี้ยมันได้รับความนิยมมากเลยเว้ยซึ่งผมก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ซึ่งเหมือนจะเป็น map แนว story นะ โอเคนะครับทุกคนในตอนนี้ผมพาไอเหลี่ยมเพื่อนผมมาแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นชายคนนี้มาก่อน เอ้ยไม่ใช่สิ ทุกคนไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นชายคนนี้เลย แล้วเข้าไปในเกมกันครับ โอเคนะครับทุกคนเข้าเกมมาแล้วมันเหมือนจะให้เรา เอาทองเราลากทองไปใช่ไหมแล้วทองอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เหรอ อ่ะนี่นะครับ ทุกคนทองอยู่ใน trading post ตรงนี้นะครับ แล้วต้องลากไปไหนอ่ะมันต้องคลิกลากแบบนี้มาใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องลากไปไหนทุกคนลากขึ้นรถไฟเหรอ อะไรวะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ยต้องลากมาตรงนี้เลยป่ะตรงที่เผาอ่ะ ดูสิ ทองมันก็เป็นทองแท่งอยู่แล้วนะ แล้วต้องเผาอะไรอีกอ่ะทุกคน แล้วเราต้องไปไหนเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้อะไรเลยเราต้องเอาทองไปไว้ไหนวะ ทองมาใน นี่เหรอ ผมลองเข้าไปดูก่อนนะครับทุกคน อะไรเนี่ยที่วางอาชญากร เราต้องจับอาชญากรมาวางเอาไว้เหรอแล้วผมเอาทองมาไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ยไปเปลี่ยนที่ครับหากันต่อดีกว่าว่าทองเอาไว้ไหน เราต้อง ไว้บนกำแพงนี้หรือเปล่าทุกคนเนี่ยลองขึ้นไปดูกันนะครับ ดูสิบนกำแพงนี้เราจะเอาอะไรไว้ได้บ้างเห็นเลขตัว100นี่อยู่ ไม่ใช่วะทุกคน เหมือนจะเป็นการให้เราซื้ออย่างอื่นแทนนะ แล้วทองต้องเอาไปไว้ไหนวะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผม เจอแล้วทองเอาไว้ตรงนี้ครับที่เราไปหยิบมาตอนแรกเลยโอ้โหผมก็โง่เดินหารอบเมืองตั้งนานนะครับทองมันอยู่แค่ตรงเนี้ยที่เอาไว้วาง ต่อไปนะครับ ซื้อถ่านหินตามร้านค้าทั่วไป ต้องซื้อถ่านมาใช่ไหมตังเรามี70 บาทเลย ซื้อถ่านมาครับ20 บาท เดี๋ยวเรา เอาไปวางบนรถไฟเพื่อเป็นเชื้อเพลิงนะครับทุกคน แล้วสงสัยต้องขี่รถไฟไปใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ฝากเอาไปเติมเชื้อเพลิงให้หน่อย โอ้โหพูดไม่รู้เรื่องอีกเพื่อนคนนี้นะครับ เดี๋ยวเรา โอเคเรียบร้อยครับทุกคนเติมเชื้อเพลิงแล้วไงต่อ เฮ้ยมันขี่ได้เหรอ เดี๋ยวรถไฟมันจะไปเอง ตอนนี้ผมต้องทำอะไรทุกคนต้องขี่ไปเหรอ อ๋อต้องขี่รถไฟไปนะครับทุกคน แล้วจุดหมายปลายทางของเราจะเป็นอะไรแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ รถไฟมันก็เร็วนะเนี่ย เหมือนจะเร็วสุดๆได้แค่นี้นะครับทุกคน65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย นี่ครับผมขี่มา 3,000 กว่าเมตรแล้วนะครับความเร็วก็ค่อยๆลดลงมาครับเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวทำไมความเร็วมันลดเนี่ยทุกคนเชื้อเพลิงหมดเหรอ เรียบร้อยครับเชื้อเพลิงหมดแล้ว ทำไงอะทุกคนทีนี้ ทำไงอะ แถวนี้มีอะไรไหมเนี่ย แถวนี้เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็น shovel ครับเอามาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ข้างหน้ามีคนครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับทุกคนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ไม่น่ามาเลยโอ้โหโอ้เฮ้ยเราใช้พวกตีนมันได้เหรออ๋อบันไลแล้วกันทุกคนมันมาแล้วมาดิมาดิมาดิน้องมันโอ้โห ไม่น่าเข้ามาเลย ตอนนี้เราปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว ผมให้เพื่อนผมเนี่ยซื้อถ่านมาอีกอันนึงนะแล้วก็ถือไปพร้อมกันเลยครับถ้าถ่านหมดเมื่อไหร่เราจะได้ใส่เพิ่มอีกนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าแผนนี้จะเว้ยเฮ้ยอะไรเขียวๆวะน่ะ อะไรวะน่ะทุกคนมาอยู่ตรงนั้นน่ะ ดีนะเมื่อกี้ผมไม่จอดอะถ้าผมจอดนี่ บอกเลยว่าบรรลัยกันทั้งคันแน่นอนครับสำหรับรถไฟ ไปเจอบ้านครับเดี๋ยวเรา ลองไปสำรวจที่บ้านนั้นกันดูนะครับทุกคน แป๊บนะเดี๋ยวเราต้องมองซ้ายมองขวาก่อนว่ามีอะไรไหมไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนคาวบอยตะวันตกตามมาเล่นเหมือนเมื่อกี้อีกนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยเขียวๆเมื่อกี้นี่ที่มันไล่ตามเราเมื่อกี้ โหทุกคนเพื่อนเราจะตายแล้ว เราต้องรีบกลับไปที่รถไฟนะครับเพื่อไม่ใช่เราต้องเข้าบ้านก่อนนะครับดูนะว่าในบ้านมีอะไรโอ้โหมีเจ้าของเฝ้าอยู่ครับเราจะทิ้งเพื่อนหรือเราจะไปกับเราจะสู้ดีเพื่อนเราก็เหลือแค่นี้แล้วนะทุกคนโหซอมบี้มันวิ่งเร็วยังเลยมันตามเพื่อนเรามาทันแล้วทุกคนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน มาดิไหวครับสตันซอมบี้ไปหนึ่งที มันยังไล่อยู่ครับอีกทีอีกทีดิอีกทีดิ ตอนนี้ต้องรีบกลับรถไฟกันครับทุกคนก่อนที่เพื่อนเรากับเราจะตายนะ เพื่อนแค่นี้ไม่เป็นทางสู้มันได้แน่ๆครับเราต้องกลับรถไฟก่อนเลยเฮ้ยมันมาโอ้เพื่อนเราไปแล้วทุกคน โห แล้วถ่านไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ไป อ๋อครับเล่นใหม่ รอบนี้อาวุธระยะใกล้อาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะงั้นเราต้องมีอาวุธระยะไกลไว้ด้วยแล้วมันใช้ยังไงวะอ๋อยังไงครับอาวุธระยะไกลนะโอเคครับยิงได้กระสุนใช้ปกติเอ้ยมีแค่4นัดเองเหรอกระสุนเนี่ย มีกระสุนแค่4นัดเองเหรอเดี๋ยวผมเพราะว่ามันต้องหา มันต้องมีวิธีที่ทำให้กระสุนมากกว่านี้เดี๋ยวต้องซื้อถ่านไปก่อนครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟไปเจอกับพวกซอมบี้นั่นใหม่กันครับรอบนี้ผมจะแก้แค้นไป โอเคครับทุกคนในตอนนี้ในบ้านเราจะบุกเข้าไปในบ้านนี้กันนะครับมีเจ้าของอยู่หรือเปล่า ถ้ามีบอกแล้วว่าโดนโอ้โหไม่มีครับ เฮ้ยรูปปั้นเหรอ รูปปั้นนี้เราไปขายได้เหรอทุกคนขายแล้วได้ตังค์เพิ่มอ่ะได้ตังค์เหลือ0 บาทครับเว้ย รูปภาพนี้ก็เอาเป็นเชื้อเพลิงได้ว่ะ อ๋อผมรู้แล้วแมปนี้มันเล่นยังไงนะครับทุกคน เล่นมา3รอบกว่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนเราเอารูปภาพไปละเราเอารูปปั้นไปก่อนนะ แล้วเราจะขายตรงไหนอะทุกคนแถวนี้ไม่มีที่ให้ขายเลย มาดิขอลองกระสุนหน่อยครับ โอเคครับทุกคนความคมใช้ได้ กระสุนดีครับ damage เบาไปนิดนึงนะ เดี๋ยวรีกระสุนก่อน โอ้โหทุกคนศพซอมบี้มันสามารถเอาไปเชื้อเพลิงได้เหรอ โอ้โหอย่างนี้ก็สวยดีทุกคน แล้วดูมันทำดิทุกคนโอ้โหเอาซอมบี้เป็นหัวรถไฟนะครับ บอกเลยว่า แต่ละอย่างอะ ซอมบี้เป็นหัวรถไฟเผื่อรถไฟเราชนอะไร ซอมบี้จะได้เป็นคนรับแรงกระแทกให้นะครับ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยหลัง โอ้โห ยังถึกเลยทุกคนโอ้โห damage แรงด้วย แย่ละแย่ละทุกคนแย่ละ ปัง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 กระสุนหมด เรียบร้อยครับโอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ยอย่างถึกเลยทุกคนรีบกลับรถไฟก่อนดีกว่าวะ มันมากันอีกเต็มเลยว่ะผม ตอนนี้ต้องทำอะไรได้บ้างเนี่ยนอกจากขี่รถไฟเชื้อเพลิงมันก็ยังอยู่นะ รีบขี่รถไฟหนีดีกว่านะครับทุกคน โหเพื่อนเราเกือบตาย อ่ะรีบไปกันครับ ตอนนี้เราก็ ขี่มาได้800กว่าเมตรแล้วนะซึ่งครั้งแรกเราขี่ได้ 3,000 กว่าเมตรนะครับแล้วก็ตายไปแต่ครั้งนี้เราจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าเรามีซอมบี้2ตัวสุดเก่งกาจนะโอ้นะครับ แล้วเพื่อนเราหายไปไหนแล้ววะ อ๋อเพื่อนเราหายเฉย สงสัยโดนซอมบี้บุกมาแล้วโอเค เช้าแล้วนะครับทุกคน แต่เพื่อนเราก็หายไปอ่ะ แต่เรายังสามารถเล่นต่อไปได้ครับเพราะงั้นเราก็ขับต่อไปเรื่อยๆเว้ย หลังจากที่ผมเล่นมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า map เนี้ยมีความคล้ายกับ map A Dusty Trip นะครับซึ่ง ที่เป็น map ขับรถกลางทะเลทรายอ่ะแต่อันนี้เปลี่ยนจากรถธรรมดาเป็นรถไฟแทนนะครับ และผมก็ไม่ค่อยชอบ map แนวนั้นด้วยแต่ผมอยากจะลองเล่นดูนะเพราะ map นี้เห็นว่าคนเล่นเยอะ แล้วรู้สึกว่า map นี้ง่ายกว่าด้วยนะ map นี้เล่นง่ายกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนเหมือน A Dusty Trip นะครับทุกคน โอ้ยรูปปั้นผมว่ารูปปั้นหินน่าจะได้ใช้แล้วแหละเอามาขายตรงนี้ได้ โอ้โหได้5 บาทครับขายที่นี่กลายเป็นเสียเลย ขายที่นี่รวยเลยครับทุกคนมารอบนี้ลอง โห12 บาทว่ะ เดี๋ยวเราไป ขึ้นรถกันดีกว่าครับตอนนี้กระสุนปืนแล้วก็ไม่เหลือละมันพอจะแถวนี้พอจะมีที่ขายกระสุนอีกไหมอ่ะ เพราะว่าถ้าผมไม่มีปืนแล้วเล่นคนเดียวเนี่ยน่าจะยากนะครับขนาด รอบแรกอ่ะที่เอ้ยไม่ใช่รอบแรกรอบสองอ่ะผมมากับเพื่อน2 คนนะ เอาเชื้อเพลิงหมดแล้วทุกคน เชื้อเพลิงหมดเดี๋ยวผมลองไปบ้านนั้นดูนะครับดูซิว่าโอ้ ตัวอะไรอยู่ในถังเนี่ยทุกคน มาดิน้องมาดิน้อง เรียบร้อยครับเดี๋ยวศพแล้วฟาดซอมบี้ตายแล้วศพซอมบี้ปลิวไปไหนไม่รู้แล้ว หายไปไหนเนี่ยศพซอมบี้โอ้โห น่าจะหายไปแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บของพวกนี้ไปก่อนนะ อันนี้ไงศพซอมบี้อยู่นี่เก็บมาครับ มันจะเก็บได้ทุกอย่างครับยกเว้นโต๊ะ เก็บมาให้หมดนะครับนาฬิกาอะไรโอ้อะไรวะเนี่ย อ่ะเก็บมาให้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ขายโอ้โห45 บาทครับทุกคน ไอ้อะไรทองเมื่อกี้45 บาทนะเฮ้ยหมื่นแล้วอ่ะ ตังค์เรามี84 บาทนะครับเดี๋ยวเราเก็บของพวกนี้มาก่อน เก็บมาเป็นเชื้อเพลิงนะครับเพราะว่าตอนนี้เชื้อเพลิงเราก็เริ่มจะหมดละ แล้วรถไฟเราอยู่นู่นทุกคน รถไฟเราอยู่ตั้งไกลอ่ะโอ้โห ผมจะกลับรถไฟได้แบบปลอดภัยไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะโดนตัวอะไรไล่ฆ่าเอ้ยตัวอะไรมาว่าโอ้โหซอมบี้ครับทุกคนซอมบี้มาดิ มาดิซอมบี้จะเรียบร้อยซอมบี้ตายครับเก็บศพมาเก็บศพ เก็บมาเลยเก็บอะไรมาอีกเนี่ยโอ้โห มาเก็บศพครับเราไปค่ะ โอ้โหจะตายครับทุกคนจะตายโอ้โหมันมาอีกแล้วทุกคนผมตายครับโอ้โห มันมาเยอะเกินไปว่ะผมสู้ไม่ได้จริงๆครับ แบบนี้ก็ถือว่าสนุกนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ